ดีจ้า Sao Jiw ในต่างแดน Channel จ้าพี่น้องพี่น้องมาเบิงมาเบิงโอ้ยมีอย่างเนี่ย Sao Jiw พาพี่น้องมากิน ของดองจ้า มีมะขามแช่อิ่มจ้า แล้วก็มีมะม่วงมะม่วงดอง อันนี้ Sao Jiw จำชื่อบ่ได้จ้าพี่น้องขออภัยหลายๆเด้อลูกอันนี้ แต่ลำปิงหรือเปล่าที่คันคันผิดพลาดอันไหน Sao Jiw ก็ว่าผิดหยัง Sao Jiw ขออภัยเด้ออันนี้ก็เป็น นี่จ้า แล้วก็มี อะไรวะมะยม มะยมมะยม อันนี้กระท้อนลอยแก้ว น้ำจิ้มจ้าแบบน้ำแล้วก็แบบแห้งจ้า มาจ้า มาจ้า มาแสบกับ Sao Jiw จ้า มาแสบน้ำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า Sao Jiw ในต่างแดน Channel จ้า มาจากพี่น้อง เนี่ย ของดองทั้งนั้นเลยพี่น้อง มาแสบกับ Sao Jiw จ้าพี่น้อง มามามาที่เห็นเนาะ มีมะยมดอง แล้วก็มีมะขามแช่อิ่มพี่น้องเบิ่งเบ้อเร่อเลยนะไงสร้างมาจ้ะแล้วก็มีไอ้มะม่วงมะม่วงแช่อิ่มแน่นอน อันนี้ Sao Jiw คิดว่าต้องเป็นตะลิมปิงหรือเปล่าเนาะคันบอกผิดคันบ่แม่นก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเป็นของดองแล้วก็กระท้อนจ้ะกระท้อนแก้วจ้ะอยู่ทางพี่น้ำจ้องน้ำจิ้มลาบมาจ้ะแซ่บ <laughs> ป้าได้บอกน้ำน้ำลายไหลเลยจ้ะมาจ้ะมาแซ่บกับ Sao Jiw จ้ะไอ้น้ำพริกก็มีแบบแห้งจ้ะพี่น้องแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำจ้ะปลาร้าอยากเห็นอยู่พี่น้องจักจะแซ่บๆคือเก่าเด้อมาเด้อมาขอเป็นอันนี้ก่อนจ้ะอืมแซ่บมาเด้อ <laughs> เริ่มเออฟังลาวฟังไทยและฟังยุโรปมาเด้อจ้ะพี่น้องมาแซ่บน้ำ Sao Jiw แซ่บอีหยังมัวลองตะลิมปิงมาแบบน้ำปลาร้ามาอืมแซ่บแซ่บเพราะว่าไม่ได้กินดนหรือเปล่า <laughs> อยู่เมืองหนังอ่ะแซ่บพี่น้องอืมจบม่วงมากมักแต่ตอนเด็กหน่อยพี่น้องอืม อืม มื้อนี้มานั่งอีกห้องหนึ่งจ้ะ อืม หมดแห้ง อันนี้เขาแถมมาให้ สกิลเฮ็ดเองจ้ะ มะยม อืม เม็ด คือกันละพี่น้องเนาะ อยากกิน กระชับ อือหือ โอ้ย ฉีก ใส่มือด้วยพี่น้องขออภัยหลายๆเลยใส่มือ อืม มันออกจืดๆจังหน่อย สงสัยก็เทน้ำน้ำจิ้มมันหน่อยโพดจ้ะพี่น้อง มันต้องหวานๆเนาะ อืม ปลา แซ่บ อืม กินกับนี่ดีกว่า อืม มันบ่เปรี้ยว กุ้งแห้ง อืมนุ่ม ง่ายไง จักเขาเอิ้นแม่นบ่ตะลิมปิงแต่ละจิ้วจัก ขออภัยเด้อคันบอกผิดเนี่ย อืม กินสดๆก็แซ่บ <coughs> ลืมซื้อเหรอ อืม เพราะว่า คันอยู่เมืองไทย เขาจะมักมาของดองพี่น้อง มันใหญ่มาก นี่ก่อน อืม แซ่บ อืม อืม โอ้ โห ป๊าดพี่น้อง ง่ายมากเลยเบิ่ง ขอฉีกเครื่องด้วยพี่น้องง่าย อืม เขาเอาเม็ดออกมาเองน่ะ บ่มีเม็ดเลย อืม แซ่บ เหมือนจะขึ้นสวรรค์เลย <laughs> แซ่บอีหลี แต่บ่ได้กลับไทยบ่ได้กินมาโดนเนาะ อืม อืมอืม เนี่ย มา อืม กรอบกรึบกรึบกรึบ ผสมกัน น้ำจิ้มเผ็ด เฮ็ดเองเผ็ดเอง อืม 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 ตะลิมปิงจักแม่นหรือเปล่า โอ้เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม ฟินมาก มะยม โอเคโอเคจ้า อันสั่นคลิปนี่แค่นี้นะจ๊ะเนาะ Sao Jiw ก็มา พามากินของดองนะจ๊ะเนาะอยู่เมืองนอก Sao Jiw ก็สั่งมา โดนๆจะได้กินสินะพี่น้อง ก็แซ่บทุกอย่างจ้ะพี่น้องอันสั่นมาพ้อกันคลิปหน้าว่า Sao Jiw จะมีหยังมาสู่พี่น้องกินอีกจ้ะคลิปกินผลไม้ดองก็มีแค่นี้นะจ๊ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย